โอ้ยคุณหัวใจ หัวใจหรือขวัญใจ <laughs> เอานะหัวใจกันแล้วกันนะคุณขอบคุณค่ะ เรื่องอะไรเนาะ อ๋อ พอจะนึกได้นะผิดถูกประการอย่าว่ากันนะครับหนูเป็นนักกีฬาใช่ไหม ไปเล่นอะไรผิดพลาดไปนั่นนะครับ ตลอด4 ปีที่ผ่านมาหนูปวดเนื้อปวดตัวอย่างมากใช่ไหมครับ ใช่นะ เอาละถ้าหากว่าพอยต์นี้ ก็แปลว่า ในวันนั้นน่ะ มันหายไปได้ยังไง ลุงบอกว่ามันถึงยุคนะครับถึงยุคที่ต้องใช้พลังงาน รักษากันและกัน แต่สำหรับลุงมันมีพลังงานที่บริสุทธิ์ นะส่วนตัวหนู ก็ไปล้มคว่ำล้มหงาย นะก็เหมือนกับได้รับสิ่งที่ไม่ดีออกมาถ้าไปหาหมอผีเขาบอกว่าผีเข้าโอเคไหมถ้าหากว่าไปหาร่างทรงเขาบอกว่าต้องทำอะไรสารพัด108 พันประการโอเคไหมครับ นะมาหาลุงไม่ต้องใช้อะไรเลยเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ช่วย เพราะฉะนั้นวันนั้นน่ะลุงจะพูดว่าทำดีๆนะมันจะไปละเลงละลายสิ่งที่เป็นความเจ็บปวดที่ว่านั้นก็คือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะมันจะสลายออกไปในแบบเป็นองคาพยพแปลว่าทั้ง body ได้หมดเลยทุกขุมขนทุกอนุธาตุ นั่นก็คือสิ่งวันนั้นและนั่นคือพลังงานที่บริสุทธิ์มันมีพลานุภาพในระดับนั้น แต่ต้อง มีของจริงนั่นเองทำได้ มันต้องแยกรูปออกจากนามแยกนามจากรูปได้ครับจึงทำได้ โอเคไหม ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งยวดกันแล้วกันนะทรมานมา4-5 ปีมาถึงแฟบเดียวเฮ้ยมันไปแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าววับไปเลย โอเคครับมาถึงวันนี้ หนูอยากจะปรึกษาลุงอีกเยอะเลยค่ะมันเยอะจริงๆไม่เยอะหรอกครับพอเวลามาเจอปุ๊บมันเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับร่างกายหนูจะได้ทั้งหมด อันนี้ทางฮูเขาบอกว่านี่คือเป็น holistic medicine แปลว่าองค์รวมยิงนัดเดียวโป้งได้ทั้งตัวเลยโอเคปะ แม้ว่าจะเป็นมากเพียงนั้นก็ตามทีมันจะ radiate เข้ามาเองครับพลังงานนี้มันจะ radiate อยู่ในร่างกายเราเองนะครับ นึกออกไหมครับ radiate หมายความว่ามันจะวนอยู่ในร่างกายเรามันก็ขับถ่ายไปตามเหงื่อขอให้มีข้อแม้ว่าของหนูเองนะครับเฉพาะตัวนะที่นี่นะ สูดหายใจเข้าไปนานกลั้นเช้ากลางวันเย็นแล้วร่างกายจะหนูแข็งแรงผิวพรรณจะผ่องใสร่างกายจะปึกรู้จักปึกไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะก็ขอให้นำเอาสิ่งที่หนูได้รับจากลุงโดย ศักยภาพของเสียงของลุงโอเคไหมครับหวังว่าคงจะรักษาไปนานๆบอกคนต่อๆไปด้วยนะครับ Thank you very big ครับจบข่าวครับ